ขออีกที
ดูปากดูปาก ถ้าเอาเฟซพี่ไปโดนพี่
อยากโดน
เอ็ดดอเอาเรื่องว่ะเมายัง
ไม่พอเมาหรอกสองขวดอะ
ไม่ไม่ใช่เมามาที่รองอะเมามาที่รองอะ
มองอยู่แล้วเนี่ย
ดี ดีเย็ด เธอชื่ออะไรเนี่ยเรายังไม่ถามชื่อเธอนะ
ชื่อหมีเอี่ย
ชื่ออะไรนะ
หมี
หมี่
ใช่
อยากกินเส้นหมี่จังเลยตอนนี้
ก็มาทีอยากได้กระเป๋าซูพีไหมคะ
นี่ทำไมอะสายเปย์ขนาดนั้นเหรอเนี่ย
ก็หนูชื่อซูพีมาค่ะ
ไอ้กูอยากได้ทั้งเส้นหมี่ทั้งกระเป๋าโซพีมเชียว ขอแบบแพ็คคู่ได้ปะ
ได้
เย็ดดอเย็ดดอ
นี่ อยากมีแฟนสองคนป่ะล่ะ
อยากมีแฟนสองคนดิเอาตรงๆเลย
นี่ไงแต่ว่า
เออ
กัน
พัดคนละวันอย่างเงี้ยเหรอ
มันก็เหมือนผัวเรา
พัดคนละวันได้ปะล่ะเธอ
ได้
เออใครจะเอาวันวันไหนก่อนนะเลือกเอานะ
หนูขอเป็นจันทร์ถึงศุกร์
จันทร์ถึงศุกร์
เสาร์ใช่มั้ง
เสาร์อาทิตย์ให้
ก็เดียววันอาทิตย์จิบนะ
อะไรนะ
พูดหน่อยพูดหน่อยวันอาทิตย์จิบน้ำหนูจะ
เอ้ยหนูจะไม่ไหวเอานะของพี่ยาวอยู่นะของพี่ยาวอยู่นะ
พี่ชอบอะดิพี่มาพูดรัก
อืมมันจะจุกเอานะ
โอ้ดูกันลูก พี่ก็พูดไปเนาะ
เอากูเปิดให้ดูเลยปะล่ะชิบหาย
เอาเอาจะดูอ่ะ
เอ้ย เอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะกูอยากไปสมุทรเออสมุทรอะไรนะ
สมุทรสาคร
เออกูจะอยากลองไปสมุทรสาครสักครั้งป่ะ
มาสิ
จะไปสำรวจจะไปสำรวจว่าใต้เพดานมันจะมีม้าดินมังกรหรือเปล่า
ต้อนรับ อะไรนะ
ไอ้ใต้มหาสมุทรอะมันจะมีม้าดินมังกรเปล่า จะไปแหวก ดู
แหวกอะไรแหวกอะไร
แหวกน้ำไงแหวกน้ำแหวกปะการังดู อืม
ไม่มีหรอกกาลังอะ
เย็ดโดล้นเลย
หลอกหลอก
อ๋ออ๋ออ๋อ นี่เธอเธอเข้าเข้ามาเล่นนานยังไง
เพิ่งเล่นวันเนี้ยเพิ่งโหลดมาเล่นเนี่ย
ได้ผู้ชายไปกี่คนแล้ว
เย็ด
เลิกเล่นไปแล้ว
อ๋อนี่ถักเปียได้เหรอถักเปียได้เหรอเนี่ย
ใช่เพิ่งจะถักวันเนี้ย
เย็ดโดคอนเซ็ปต์กูเลยนะเนี่ยถักเปียเนี่ย
ถักปะใช่เหรอพี่เคยถัก
อืมคอนเซ็ปต์เลยอะ อันนี้กี่เปียอันนี้สองเปียอีกคนนึงเลยเปียเดียวเหรอ
หนูไม่ถัก
อ้าวเหรอเอ้ย
ชอบโดนดึง เขาชอบโดนดึง
อะไรนะ
หนูชอบโดนสองข้าง
ชอบเลยนะ
ชอบ หนูชอบโดนกด
กดกดกดลงเนี้ย
พี่สักหลังปะอ่ะ
อะไรนะ
พี่สักปะ
ไม่สักครับผม
เหมือนกันเลยแต่หนูสักอะดิพี่ผมไม่ชอบคนสัก
โอ้พี่พี่ชอบแทงเลยอะถึงพี่จะไม่สักแต่พี่ก็ชอบแทงนะหนู เย็ดโด
ไม่อยากโดนแทง เนี่ยให้พี่จะรู้
อยาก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 โดนแทงบ้างไหมล่ะ
หนูก็อยากโดนอยู่นะ
ก็อยากโดนอ่ะยังไม่เคยสักเลย
เข็มใหญ่อยู่นะ
อืมชอบเลยอ่ะ
ทนไหวหรือเปล่าทนทนความเจ็บไหวหรือเปล่า
พี่อะทนไหวปะ
อืม ทนไหว
อืมพี่สักนี่มิดเข็มนะ
อืมชอบอืมชอบ
อืมพี่สักสดอะ ชอบป่ะ
ชอบ
กูไปคืนนี้เลยดีกว่ามั้งเอาเอา
ไปเลยรถเลยเร็วขึ้นรถเลย
ไม่อยากขึ้นรถอะอยากขึ้นเธอแทนละ
มาสิรออยู่เนี่ย
อืม อืม ขึ้นสักสองชั่วโมงนี่ไหวปะ
ไหว
จะไม่เสร็จก่อนเลื่อนวะ
อะไรนะ
จะไม่เสร็จก่อนเหรอเนี่ย ร้อนปะที่นู่นอะ
ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่หนาวอยากมีคนกอด
น่ะ เย็ดโดมาห้องพี่ดิน้อง
อยากไปอยู่นะ
โอ้โห จริงห้องพี่ก็เหมือนในนี้อะโรงฆ่าสัตว์ดีๆนี่เอง
อุ้ยชอบเลยอะแบบนั้นอะ
เออแต่ดีหน่อยที่เลยที่ห้องพี่มันเก็บเสียงไง
อุ้ยชอบอะโคตรชอบเลยแบบนั้นอะ
อืม คือแบบร้องดังเท่าไหร่ก็ได้อะอะไรประมาณเนี้ย
อืมจะร้องให้ได้ยินถึงประจวบเลย
เย็ดโด
Okay.
อยากเอาเลยวะเออ กูเอ้ยเข้าห้องน้ำก่อนได้ปะ
เอากล้องเข้าไปด้วย
กูจะไปเยี่ยวไง
เอากล้องเข้าไปด้วย
เอ้ยจะดูอะไร
อยู่ตรงนั้นแหละ
โอ้โหเดี๋ยวน้องจะเดี๋ยวน้องจะแบบโอ้ยเฮียสงสัยเอาไม่ไหวหรอกพี่อย่างเงี้ยเห็นแล้วอะ
ชอบ ชอบ
อืม ฉีกเอานะบอกเลย
อะไรนะ
ระวังฉีกเอานะ
อยากอะดิ
อืม เดี๋ยวช่องคลอดพัง
<laughs>
เย็ดโดเอาอะไรไปเขี่ยปากอะนะจะอมแล้วเหรอนะ
อืม
อืมอมของพี่ก่อนว่าน้อง
มานี่พี่อะรีบมาเลย
เอ้ย อมไม่ถึงครึ่งชั่วโมงอย่ามาคุยกับพี่นะบอกเลย
อืม อยากโดนเปีย
อะไรนะ
อยากโดนดึงเปีย
อือหือจริงจริงอย่าให้กูได้ดึงแล้วกัน อืมจริง
พี่ไม่เพื่อนหนูอ่ะ
อะไรนะ
ไม่รับเพื่อนอ่ะ
อ้าวเหรอเออลืมลืมลืม อย่าให้พี่ได้ดึงนะน้องบอกเลยคือช้ำหมดอะช่วงล่างอะ
อยากชัก
คือแบบเดินไม่ไหวอะลุกเดินไม่ไหวแค่นั้นแหละเออลุกไปอาบน้ำยังยังลุกไม่ได้อะ
ชอบเลย
ชอบเลยเออก็ชอบเหมือนกันแหละตอนนี้
<laughs>
แหม่เฮ้ยเพื่อนเพื่อนหนีไปไหนวะ
คุยกับผู้ชายอยู่ผู้ชายเยอะ
เฮ้ยเธอนี่นอกใจเราใช่ไหมเนี่ย
อะไรเดียวเพื่อนหนูนี่หนูหนูให้เพื่อน
อืม อ้าวเหรอไม่
โสด
อ้าวเหรอไม่เป็นเมียพี่อีกคนเหรอ
อ่ะเป็นก็ได้เอาเฟซมาดิ
เออ อ่ะ
อยากให้เป็นก็
เอาเฟซเอาเฟซมาก่อนเถอะเอาเฟซมาก่อน
โหได้ได้เฟซถ้าถ้าเกิดเอาเฟซพี่ไปโดนพี่เยะนะเอา
อะไรนะ
เดี๋ยวพี่จะปีนก็
ถ้าถ้าเอาเฟซพี่ไปโดนพี่นะ
อะไรนะ
ถ้าเอาเฟซพี่ไปโดนพี่เยะนะ
ขออีกที
ดูปากดูปาก ถ้าเอาเฟซพี่ไปโดนพี่เย็ด
อยากโดนอยากโดน
เอาเฟซให้หน่อยเฟซชื่ออะไร
โอ้ยกูอยากครบสองอะ
อ๋อ จะเห็นเพื่อนจะเห็นจะเห็นเพื่อน
กูอยาก featuring ไงอยาก featuring อะ
เฟซชื่ออะไร
อะไรนะ
ตัวอะไรบ้าง
อะไรนะ
เฟซชื่อ
เฟซพี่ชื่ออะไร
ตัวอะไร
S
S
I
I
double T I P O N G เว้นวรรค M K M U N
โอ้ย double T
เร็วไปไหม
ก็พี่เป็นคนเร็วๆอะเร็วๆอะ
แล้วอะไรต่อ
สิทธิพงษ์เหรอ
ครับ ใช่
พี่พิมพ์มาดิพี่พิมพ์มา
เดี๋ยวปะ
ไม่ความเลย พี่พิมพ์มาไม่ได้หรอ
ปั๊บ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 
งานแหละงานก่อนนะ
ปั๊บปั๊บกำลังจะพิมพ์เนี่ย
งอนแง
เอา